จองติดนักร้อง ทุกเงินเงินตา ไม่ได้โต ได้กินแค่ดาวสดสดขาว หอมหอม อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผัดบุ้งแกงถั่ว เจอสาวงามโซเฟียไปลองตาโม ไปฟ้ามาโม รอดู เท่าไรแล้วพี่ มาป้า พ่อของพี่มนต์ อะไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้า จะได้ไหม หากพี่กลับบ้านซื้อผ้าตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเดินนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายงามกลับมา นะใจ หากหามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ มีงานเพลงช้าๆจากแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะสาวนาสาวแดนค่ะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมาป้ามี พ่อของพี่บนนะคะ เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้า จะได้ไหม หากพี่กลับบ้านซื้อผ้าตาฝากน้องมาเลย อย่าให้คอยเด้อนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าให้งามกลับมายามน้ำใจ หากมาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พามาดูนกยูงทองนะครับ ตั้งเวทีครับวันนี้ บ้านโพนยางอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ
ส่งมอบความสุขกับนักร้องทุกท่านแรกครับ กับคุณเบนดี้ยาวบามอบความสุขในผลงานเพลงของพี่ยอดรักสลักใจ ขอบคุณแฟนเพลงครับ
ใส่ลำโพงวอเทคคือกันนะครับพี่น้องครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
หมอลำคณะนกยูงทองนะครับ นกยูงทอง ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ขอ กราบ
บ้านโพนยางตำบลโพนยาง
ขอบคุณ
อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ
ที่รักไออุ่น
16 เมษายน 2567 นะครับ
การุณจากแฟนเพลง ของแสนชื่นใจ หายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ ปราณี หลากหลาย ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขอ อยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใคร ใคร รักคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา โอ้ เท วาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้ เถิดว่าตราบชั่วชีวาไม่ลืมแฟน เพลง
เดี๋ยวมาถามพี่เขาดูนะครับว่า นกยูงทองนี่เป็นหมอลำจากจังหวัดอะไรนะครับ
ขอ อยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใคร ใคร รักคุณ ผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้ผมดัง มา โอ้ เท วาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่
ไอ้โทษนะครับเนื่นนกยูงทองนี่หมอลำจากอำเภอจังหวัดใดครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับมากับ
เอาว่ะ
ขอจงเชื่อใจ
<laughs>
ไว้เธอว่า
เพิ่นบอกว่าบ่ฮู้นะครับ
ตราบชั่วชีวา
สตาฟคือสิบ่ฮู้เนาะนี่เนาะ
ไม่ แฟน
ถามว่าอยู่หมอลำมาจากจังหวัดใดสตาฟว่าบ่ฮู้ว่าซั่นป่ะ แปลกดีจ้ะพี่น้อง <laughs> ไอ้โทษนะครับเด้ออันหมอลำนกยูงทองมาจากจังหวัดใดครับเนี่ย
ขอนแก่น
มอบความสุขในผลงานเพลงของพี่มนต์แคนแก่น
ขอนแก่นบ่ อ๋อหมอลำนี่ขอนแก่นบ่ครับอำเภอหยัง
อำเภอบ้านไผ่ครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
พ่อรวยครับ
นกยูงทองนี่เป็นหมอลำมาจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อเพิ่นบอกแล้วเมื่อสักครู่นะ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโก กับหลวงพ่อ รวยการเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยคอย
เมื่อนี้อยู่
ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจ
บ้านโพนยางอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับ
นับวันยิ่งจนแค่นอ ขอพรหลวงพ่อ ช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สารต่องานเต็มที่
ครับ
อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามมา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชีเป็นบุญที่ลูก
แม่นบ่ครับ
ได้มา ตั้ง
เพิ่นบอกว่าเวทีเป็นของสายันเศร้าแม่นบ่ล่ะครับ
โมสา ก่อน บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเหรียญพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโก แผ่บุญบันดาลสิ่งที่เคยติดแค่ที่
คืนนี้นะครับคืนวันที่ 16 เมษายน
พ่อ
2567 นะครับ หมอลำคณะนกยูงทอง
ที่ใครทำ
ทำการแสดงที่บ้านโพนยาง ตำบลโพนยางอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านเด้อครับ
ช่วย
ตอนนี้เครื่องผมฮ้อนแล้วเด้อครับพี่น้องที่รับชมอยู่ทาง YouTube นะครับภาพอาจสิกระตุกแน่เด้อครับทั้ง YouTube นะครับพี่น้องครับ ทาง Facebook ยังไม่กระตุกนะครับ
สัพพโต บารุตโม มหาลา สัพพสิทธิ ภวันตุเม สาธุ
นกยูงทองนะครับพี่น้องครับ หมอลำคณะนกยูงทองครับ ทำการแสดงอยู่บ้านโพนยาง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ คืนนี้ครับ คืนวันที่ 16
ครับพี่น้อง ชุมชนโพนยางที่เคารพทุกทุกครอบครัวนะครับ ตอนนี้เวลาก็ 9 กว่าๆ แล้วเนาะ เกือบสิว่า 18 คณะกรรมการแต่ละส่วนละฝ่าย
อ้าว ลาทาง YouTube ไปก่อนเด้อพี่น้องครับ ภาพกระตุกแล้วทาง YouTube นะครับพี่น้องครับ
การดูแล
ขอบคุณที่ติดตามนะครับทาง YouTube ครับพี่น้องครับ
ให้กับพี่น้อง